อัปะฮ่าตอนหลุมดำในเมืองของโนบิตะ
ถ้าทำถุงไม้กอล์ฟหายแล้วสอบได้0 คะแนนแล้วเราก็ฉันจบสิ้นแน่
เอออย่าห่วงไปเลยนะ
ที่นี่แหละบ้านคุณอุมิโนะ
ดีละ
ฮะ
ฮัจจะอ้าวคราวนี้ก็ใช้ปากกาไว้โฮ นี่สีขาวกวาดชับ
เฮ้ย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 นี่ นายทำได้ยังไงเนี่ย
ฟังนะว่ากันว่าในอวกาศนะมีหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปด้วยแรงดึงดูดอันมหาศาล และตรงกันข้ามก็มีหลุมขาวที่คายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาด้วยเหมือนกันละ ของวิเศษนี่น่ะก็มีพลังแบบเดียวกับหลุมพวกนั้นนั่นแหละเข้าใจไหมเล่า
ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าเจ๋งไปเลยอะ
เอา
แหมขอบใจมากนะจ๊ะคงหนักแย่ละสิ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จะอะไรฮะ ชักสังหรณ์ไม่ดี
โดเรมอนขอจะดูปากกาเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
อันเอ้ยดูเฉยๆเหรออ่ะ
แห่งนี้ทำให้ดูดเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวนี่
อ้าวเซเนโอะนี่นะ
เจอ
โถ่โนบิตะเองหรอกเหรอ
นั่นมาทำอะไรในที่แบบนี้อะฮะ
ชู
ชูอะไร
คือว่าฉันเพิ่งซื้อการ์ตูนมานะแต่ว่าใจแอนดักรออยู่นะเซ
ฮะ โอ
เอาอึกจึอึบโผล่ดู
้
น่ะเห็นปะ
เห็น
ถ้าคือเจอหมอนั่นเขาจะต้องพูดว่าของของฉันก็คือของของฉันของของนายก็คือของของฉันเพราะฉะนั้นเอาการ์ตูนมาซะ
โอ้โห
แง่เลยอะทำไงดีอะ
งั้นวางใจได้เลย ฉันจะช่วยส่งการ์ตูนของนายกลับบ้านอย่างปลอดภัยเองฮึบอ่ะ
อะ
ยะ
มันไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอ
เอาการ์ตูนมาใกล้ๆหลุมนี่สิ
อะ
เร็วเข้าก่อนที่ใจแอนจะมา
แล้วทำไมต้อง
เร็วๆนะถามอยู่ได้
เอา อุ้ย แล้วมันจะไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไม่ต้องห่วงอ่ะไปบ้านเสนอกันเถอะ
เดี๋ยวไม่ได้นะใช้หลุมแล้วต้องลบให้เรียบร้อยด้วยดิโธ่ไม่มีมารยาทเลยไม่ไหว
อ้าวกำลังรออยู่เชียวซินิเอล โดเรมอนกับโนบิตะก็มาด้วยเหรอ อ้าวเอาการ์ตูนที่นายซื้อมาสิฉันจะได้อ่านก่อน
การ์ตูนเหรอการ์ตูนอะไรไม่ทราบ
เฮ้ย อย่ามาทำเป็นขายสื่อนะฉันเห็นตอนที่นายเดินเข้าไปในร้านหนังสือด้วยอ่ะ
ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยไง โดนนี่ต้องโดนนี่อ้าวไม่เห็นมีออกมาเลย
เห็นหรือเปล่าแล้วว่าไม่มีจริงๆไง
เฮ้ย
เจอ
มาแล้วก่อนนั่นน่ะ
เอ้ย
นี่
โอ้โห
ไปได้สวยเลยแฮะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นจะเอาการ์ตูนออกมาแล้วล่ะนะ
เย้กำลังรออยู่เลย
ถ้าเอาออกมาแล้วให้ฉันอ่านบ้างนะ
ฮ่ารู้แล้วล่ะน่ะ มาแล้ว <laughs> โอ้นี่ละใช่เลยโนบิตะนายอ่านก่อนก็ได้นะแล้วกินเค้กด้วยก็ได้
โอ้ ยอดเลยเค้กด้วยเหรอ <laughs> ว้าวว้าว
จะโถ่เอ้ยบอกว่าให้ลบด้วยไง
อร่อยจังเลยเนาะ
เลยเป็นลาภปากของเราไปเลยเอาคืนมาได้แล้วเร็ว
คือว่า
อย่ามา อะไร
อ๋อแมวตัวนั้น มันเห็นหน้าฉันทีไรนะโดดเข้ามาเล่นงานทุกทีเลยนิสัยแย่มาก
เฮ้ยฉันนัดกับมิจังเอาไว้ดินะโมโอเอไม่ได้แล้วไปละ
ไปละ ฮะชิซุกะนี่นะ ชิซุกะ ไปซ้อมไวโอลินเหรอ
จ้าก็เพิ่งซ้อมเสร็จนี่ล่ะ
แล้วไวโอลินไม่หนักเหรอ
ไม่หรอกจ้า
จริงอ่ะ
จ้าไม่หนักเลยสักนิดเดียว
ที่จริงแล้วหนักใช่ไหมล่ะ
ก็บอกว่าไม่หนักยังไงเล่า
เอาหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปส่งที่บ้านให้เองวางใจได้เลย นี่
ไม่ต้องหรอก
อย่าเกรงใจนะ
โนบิตะเดี๋ยว
เอาละคอยดูนะ
เอาเข้าไปในนั้นแล้วเอาไวโอลินของฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ กลับห้องแล้วฉันจะเอาไปให้นะไปเถอะ
ตกลงว่าไวโอลินมันจะออกมาแน่นะ
ต้องออกมาอยู่แล้วสิอะนั่งลงไม่ต้องเป็นห่วงนะ เอาละทีนี้ก็ ใช้ปากกาหลุมขาวนี่จุดอ่านแล้วผิดอันใช้ปากกาหลุมขาวนี่โอ๊ยผิดอีกแล้วเฮ้ยยังไงกันเฮ้ย
ยังไงกันเนี่ยโนบิตะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
รีบเอาไวโอลินออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือสงสัยฉันจะทำหล่น
ฮะก็รีบไปหาให้เจอสิ
ครับ
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับเอาละ
ซื้อมาอีกเล่มจนได้
นั่นไงเราซื้อมาจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย
ใครก็ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอาอีกแล้วเหรอสองคนเอะอะกันได้ตลอดเวลาเลยนะ
ช่วยด้วยครับผมช่วยผม
เฮ้ยหยุดหยุดไปหยุด จึ๊บอ้าวหายไปไหนอ่ะ อุ้ยว้าย
อ่ะฮึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่มีไปทำตกตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
คดีหายตัวปริศนาเหรอแล้วพอเดินไปที่สี่แยกแห่งหนึ่งจู่ๆก็หายไปเลยอ่ะ
โกหกมั้งเรื่องแบบนั้นน่ะเนอะ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย
โนบิตะ
หรือว่าเรื่องนั้นเป็นเพราะเราไม่ได้ลบหลุมดำที่วาดเอาไว้ โอ้ยจริงๆด้วย เฮ้ย ต้องรีบลบแล้วล่ะ เฮ้ยถูก ดู ถูกดูดเข้าไปแล้วเหรอเจ้าแมวตัวนั้นอะ
โนบิตะมาทำอะไรในที่แบบนี้น่ะนี่ดูสิแม่ซื้อเนื้ออย่างแพงมาด้วยนะเดี๋ยวทำซุกิยากิอร่อยอร่อย
แม่กับสุกี้ก็โดนดูดเข้าไปด้วย โดเรม่อน
จะหายยิ่งดูดวัตถุเข้าไปมากเท่าไหร่หลุมดำจะยิ่งมีพลังดูดเพิ่มขึ้นนะ
ถ้าไม่มีปากกาหลุมขาวจะเป็นยังไงเหรอ
เฮ้ยคนที่โดนดูดเข้าไปเขาจะไม่ได้กลับออกมาอีกนะสิจื๋ยอย่าบอกนะว่านายทำหาย ว่าไงว่าไงนะเอาเป็นว่าตอนนี้นายไปหาปากกาหลุมขาวให้เจอก่อนเถอะส่วนฉันจะหาทางลบหลุมดำ
ก็เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
มันเผาไหมครับ
โอ้มันเผาซะหน่อยค่ะ
ครับ
เอา
ครับ
อะไรเนี่ย
เฮิบไป
ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอ
จะ เฮ้ย เอานี่ เอา ตัวไว้ เอาละเอาละ ลบลงไปลบ จะหลอกจะโอ้ดูดดูด
โดเรม่อน
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สมเป็นเด็กคิสุงิคุงจริงๆเลยต่อไปก็โนบิตะเหรอข้อนี้ตอบผิดนี่ก็ผิดนี่ก็ด้วยกะแล้วเชียว อ้าวหมึกไม่ออกเลยจริงสิใช้ปากกาที่เก็บมาดีกว่านะนี่ยังไงละอ้าวละอีวงสให้ตายสิศูนย์ทุกรอบเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอา
โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยแหมโชคดีจังที่ได้ศูนย์
จะบ้าเหรอจะได้ยังไง
สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ให้ได้ศูนย์อีกนะ
จะ
หาสำนึกตัวสักบ้างสิ
รับข้างไหมครับ
มันเผาไหมครับ
ตอนข้อดีของใจแอนอยู่ตรงไหนนะ
เพื่อนของ เรา นี่คือการบ้านเรียงความนะ ให้จับคู่กันสองคนแล้วเขียนข้อดีของเพื่อนคนนั้นออกมาให้ครบตามที่ตัวเองคิดเลยก็แล้วกันนะ
เอ๋ เรียงความเหรอ
ซิเนอ การบ้านเรียงความวันนี้นายคู่กับฉันนะ
โอ้เสียดายจังเลยใจแอนคือฉันตกลงจับคู่กับโมดี้ไปแล้วอ่ะ
อ๋อใช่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 แล้วใช่แล้ว
โอ้ย อืม
อ่ะ
นะ
จับ
จับคู่กันดีกว่านะเธอ
อืม
เรามาจับคู่กันทำการบ้านเรียงความด้วยกันมะ
อ้าว สวยเลย
ได้สิจ๊ะ
โนบิตะ
ใจแอน
นายจะคู่กับฉันไม่ใช่เหรอ
คือ
อ๋อนี่ถ้าอย่างนั้นนะฉันไปคู่กับเด็กที่สุงิก็ได้จ้าบ๊ายบาย
ชิซุกะจ้าเดี๋ยวก่อนสิ
นี่เอาตรงๆเลยนะไม่ต้องเขินเขียนข้อดีของฉันออกมาตามที่นายคิดได้เลยนะรู้ป่ะ
ข้อดีของใจแอนเหรอ ข้อดีเหรอข้อดีของใจแอนคือเป็นคนที่แรงเยอะมากเพราะอย่างนั้น
จ้า
ใช่มันเป็นข้อดีที่ไหนกันเล่าจริงแล้วใจแอนน่ะปอดใหญ่แล้วก็เสียงดังด้วยต่างหาก
จ้ามาจ้า
นี่ก็ไม่ใช่ใจแอนมีทักษะทางกีฬาดีมาก
เย้
เฮ้ยไม่ใช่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 อ่ะ
งำงำงำ
อ๋อจริงด้วย ไม่ว่าอะไรใจแอนก็กินอย่างอร่อยอร่อย
ยำ
ไม่ไหวแล้วอ่ะทำยังไงก็คิดข้อดีของเขาไม่ออกเลยอ่ะ
เอ้ย อ๋อนั่นน่ะสินะการหาข้อดีของใจแอนมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆซะด้วยอะสิ
การหาข้อดีมาเขียนไม่ได้เลยสักข้อไม่รู้ว่าฉันจะโดนอะไรบ้างอ่ะ ช่วยหาทางช่วยหน่อยไม่ได้เหรอ
เอ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เธอนะมันไม่ไหวหาไม่ได้เอ้ย
เฮ้ยทำไงดีทำไงดี
ก็เขียนมั่วๆไปก็ได้ดีนะ
จะให้เขียนโกหกไปได้ยังไงกันเล่า
โอ้ยช่วยไม่ได้นะ อ่ะปากกาสมพรปาก
ปากกาสมพรปาก
ถ้าหากใช้ปากกานี่นะเขียนเรื่องอีกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคนคนนั้นก็จะเป็นไปตามที่เราเขียนเลยแปลว่าเรื่องที่เขียนจะไม่ใช่เป็นเรื่องโกหกไงเล่า
จริงเหรอ
อ่ะนะลองทดสอบดูก็แล้วกัน
ทดสอบเหรอ
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอลูก
ฮะ
ที่สอบเมื่อวานคุณครูให้คะแนนมาแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
จะนี่เหรออ่ะ
เดี๋ยวสินั่นมันนะ
เอ้ยน่าไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้า
ลองดู <laughs>
หือ โนบิตะ
ถึงแม้ผมรู้ว่าผมสอบได้0 คะแนนก็ไม่โกรธ
อืออ๋อ ได้ศูนย์แล้วทำไมล่ะ
อะฮะ
เอาไว้คราวหน้าค่อยพยายามใหม่ก็ได้ อย่าคิดมากนะ ออกไปเล่นข้างนอกเถอะจ้า
เป็นไงเปลี่ยนไป
อย่าลืมนะไปเลย
คุณแม่เปลี่ยนไปแล้วผลของปากกาจะคงอยู่ไปตลอดตราบเท่าที่มันไม่พัง
ยอดไปเลยอ่ะ
โนบิตะ
เฮ้ย
จื้อ
ใจแอนมาแล้ว
ว่าไงโนบิตะตกลงเขียนข้อดีของฉันได้ยังอ่ะฮะ
คือว่ายังไม่ได้เขียนน่ะ
อืม
ความจริงอ่ะข้อดีของใจแอนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไปถ้าฉันเป็นคนเขียนแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ
ใช่มามีตั้งเยอะตั้งแยะนะเขียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ถ้างั้นทำไมนายถึงไม่ยอมจับคู่กับฉันล่ะอ๋อฮะ
อันนี้ คือว่าที่สำคัญมาทำให้โนบิตะนึกออกกันดีกว่านะแอนนะ
ไอ้จริงด้วยเด้ ดีแล้วโนบิตะฉันจะให้นายนึกออกเองว่าฉันมีข้อดีตรงไหนบ้างนะ พร้อมนะโนบิตะ ฉันจะให้นายไปโกไปจนกว่าจะนึกออก เอาละเฮ้ยนึกให้ออกก่อนที่จะเจ็บตัว อยาก
ฉันนึกออกแล้ว
อ้าวเหรอในที่สุดก็นึกออกแล้วเหรองั้นก็พูดมันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ
คือ ทาคาชิคุงเป็นเพื่อนที่อ่อนโยนเขาเล่นเป็นโกและยอมให้ผมเตะบอลใส่ด้วย
นั่นนายพูดอะไรเนี่ยเพี้ยนไปป่ะ
นี่นะพูดมาก มาเลยโนบิตะถ้าพร้อมแล้วยิงใส่ฉันได้เลยนะไม่ว่าเมื่อไหร่ตัวฉันจะรับหน้าที่เป็นโกให้เสมอเลยยิงมาได้เลย
จริงเด้
เอาจริงๆเหรอ
เอ้าก็จริงอ่ะดิเอาเลยเตะมาให้สุดแรงเกิดเลยมา
งั้นเตะแล้วนะ
อยากมับ
อุ้ย
เจอ
รองเท้าเต็มหน้า
อะไรมาเนี่ย
คือขอโทษครับ มันไปได้ยังไง เอ้ยตายแน่
งานเข้า
ไม่เป็นไรอย่าใส่ใจเลยนะโนบิตะ
หา
คนเป็นโกก็ต้องเจอแบบนี้เป็นประจำแหละ
ทำไมเอ็นถึงไม่โกรธล่ะเนี่ยแปลกใจ <laughs> เอาละเย่เย่เย่มั่งสิมั่งนี่คราวนี้ฉันขอเตะบ้างแล้วนะอาจ้า
อุ๊บ
สำเร็จสไตร์
ถือนี่อ่ะแกตัวแสบมาเตะใส่ฉันทำไมฮะแกตาย
เดี๋ยว
หยุดนะ
ทำไมถึงโกรธแต่ฉันล่ะ
ปากกานี่สนุกดีแฮะ
เรื่องอะไรฉันจะต้องมารับลูกยิงของแกนี่ เฮ้ย ไว้เจ้านั่นซื้อการ์ตูนเล่มใหม่มาอ่านสินะนี่
ดีละ เมื่อทาเคชิคุงยืมการ์ตูนแล้วจะรีบคืนทันทีแถมยังเอาของตัวเองให้ยืมด้วยเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย
งึก อันนี้
ฮะอะไรโอ้ยไม่ใจเอง
ของของนายก็คือของของนายของของฉันก็คือของของนายไง
อะไรนะ
ฉันเคยยืมหนังสือของนายมาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวจะคืนให้ก็แล้วกันนะแล้วฉันจะให้นายยืมหนังสือของฉันด้วยอ่ะไปเถอะไปเอาหนังสือกัน
ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ได้ใจแอน โอ้ยโอ้ยถ้างั้นก็ไม่เกรงใจละนะ ไป
เอ้ยนี่ทำไมเราต้องให้หมอนั่นยืมหนังสือเราไปอ่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมเราเป็นคนแบบนี้ได้อ่ะรู้สึกตัวเองแปลกๆชอบกลนะวันนี้ เอ๊ะ เฮ้ยดีละ
อร่อยจังเลยอะเนาะ
เอ้ยนี่พวกนาย
ฮะอะไร
ถืออะไรมาน่าอร่อยดี
คุงมักแจกขนมให้ทุกคนเสมอเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก <laughs> เอาเลยอย่างนี้
อ่ะคือ
อะไร
นี่กินขนมเซมเบ้หน่อยไหมล่ะพวก
ใจแอน ฉันกินด้วยคนสิ
เออได้อยู่แล้วโนบิตะเอาไปเลย เฮ้ยบัตต้าแล้วทำไมเราต้องเอาขนมเซมเบ้ไปทุกคนกินด้วยล่ะเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
ไปด้วยกันไหมอะเอาสิดีนะ
ชิซุกะนี่ดีละทาเคชิเป็น
แล้วก็นะอ้าวใจแอน
เป็นคนที่ตลกมาก
อะจึงจึงปึ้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 ง อะจึงตึงตึงตึง
ๆชอบเต้นระบำหน้าท้องโชว์ให้ทุกคนหัวเราะเป็นประจำเลย
เอ้ย
จริงๆเลย
โนบิตะ นึกอยู่แล้วเชียวว่ามันทำไมแปลกๆนี่โนบิตะแกใช้ของของโดเรม่อนมาเล่นงานฉันจะเป็นเนี่ยฮะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทาเคชิก็จะไม่ใช้กำลังเด็ดขาดเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
ย่าเยย อุ้ย อ่ะนั่นสิเนาะ การใช้กำลังมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เลย
โอ้ยเกือบโดนเขาแล้วไหมล่ะ แต่ว่าขอแค่มีไอ้นี่เราก็ไม่ต้องกลัวใจแอนอีกแล้วล่ะ
ไง
น้อง
เอาเงินให้มายืมหน่อยนะมา
เงินอะไรผมไม่มีแล้วครับ
ไม่มีไม่ต้องมาโกหกเลย
รีบๆเอามาซะเดี๋ยว
เฮ้ย
ใจแอน
แกเป็นใคร
ก็เป็นเพื่อนของหมอนั่นไง
ใจแอน
ใจกล้าดีเหมือนกันนี่เราอ่ะ
เก่งแต่ปากเด้อ
เก่งแต่ปากไม่เท่าไหร่
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ
น้อยยังไม่เข็ดยังไง
อะไรอ่ะเล่นมันอะไรเนี่ยเอามา
เจอ
นี่นะนี่นะ
ใจแอน ทำไมยอมให้เขาอ่านอยู่ฝ่ายเดียวเล่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทาเคชิก็จะไม่ใช่กำลังเด็ดขาดเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก
นี่นะ
ตายแล้วเราเขียนไปแบบนั้นนี่นะ
นี่ไง ซึ้งหรือยังนี่ซึ้งไหมนี่
ใจแอน
นี่เป็นไง
นี่นะ เอ้ยเฮ้ย
เจ็บ
นี่ นายสู้ใครไม่เป็นแท้ๆทำไมยังทำเป็นเท่อีกอ่ะ
ใจแอนก็เหมือนกันนะ ทั้งที่สู้ไม่ได้แล้วทำไม
เรื่องนั้นน่ะก็เพราะว่า พวกเราเป็นเพื่อนกันไงล่ะ
ขอโทษนะใจแอน
โนบิตะ
เออคือ
ทำได้แสบมากนะแก อภัยให้ไม่ได้แล้วหยุดนะมันโดนอัดซะดี
เพื่อนของผมที่มีชื่อว่าทาเคชิคุงเป็นคนขี้แกล้งและชอบใช้กำลัง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือมิตรของคนอ่อนแอ เก่งเรื่องต่อยตีและเป็นที่พึ่งของทุกคน ผมรักเพื่อนคนนี้มากๆเลยล่ะครับ